ขายในตลาดอันดับโลกให้ได้เท่านั้นครับ สินค้าไทยต้องเป็นที่ยอมรับอันดับโลกให้ได้ เพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่าโปรไบโอติกมันมาแน่นอน สมมตินะเราเข้าไปในร้านขายยา คนก็จะเลือกซื้อวิตามินอาหารเสริมทั่วไป แต่คนอเมริกาครับเลือกซื้อโปรไบโอติกเป็นอันดับสามคือทุกบ้านต้องมีติดไว้เลยครับ ถ้าเราทำสินค้ามันจะต้องไม่ใช่แค่ตัวเรารอดคนเดียว คนที่บริโภคสินค้าเราต้องมีสุขภาพดี และเขาต้องได้ช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
และในอนาคตครับโปรไบโอติกจะมาแทนที่คอลลาเจนได้อย่างแน่นอนครับ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้ครับวันนี้เราคงมุ่งหน้าหาอะไรที่ดีต่อสุขภาพเพื่อการเสริมภูมิครับจำสองคำนี้ไว้ให้ดีนะครับโปรไบโอติกและพรีไบโอติกครับตอนนี้นะฮะนวัตกรรมนี้กำลังดังไปทั่วโลกแต่เมืองไทยยังมีน้อยแบรนด์อยู่นะครับนี่คือเรื่องสำคัญที่จะสามารถทำให้เราสุขภาพดีและเสริมภูมิสำคัญที่สุดถ้าเราเป็นตัวแทนในการเอามาขายนี่คือโอกาสในการขึ้นขบวนรถไฟเป็นเจ้าแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะพามาพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องพรีไบโอติกและโปรไบโอติกอันดับต้นๆของเมืองไทยครับเชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อว่าคุณคิมครับ คุณคิมสวัสดีครับอย่างที่บอกนะฮะถ้าอยากรู้เรื่องโปรไบโอติกพรีไบโอติกคนนี้ในประเทศไทยน่าจะเป็นคนที่ให้คำตอบเราได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยครับคุณคิมครับอันนี้อยากรู้มากๆเลยครับโปรไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกคืออะไรเขาบอกว่านี่คือนวัตกรรมแห่งอนาคตเลยอันนี้ถูกต้องไหมครับ มันอยู่ในไหนมันมันคือจุลินทรีย์เหรอฮะ
ถูกครับ มันคือจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรา
ครับผม
มันก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างคือมีตัวที่ดีแล้วก็ไม่ดีครับ ตัวที่ดีมันก็จะสอดส่องดูแลว่า เมื่อไหร่นะครับที่ร่างกายเรามีปัญหา หรือมันมีอะไรที่จะทำให้เสื่อมเสีย มันก็จะเข้าไปซ่อมนะครับ ไปแก้ไขฟื้นฟูกลับให้มันมาดีขึ้นนะครับแต่ถ้าตัวที่ดีเนี่ยมันอ่อนแอ
ครับ ครับ
ตัวที่ร้ายมันพร้อมขึ้นมาทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมแล้วก็เสื่อมเสียได้เลย
อันนี้คือโปรไบโอติกและพรีไบโอติกแล้วครับ
ใช่ครับ พรีไบโอติกนะครับมันเป็นเหมือนอาหารของสิ่งมีชีวิตครับเวลาที่เรากินโปรไบโอติกเข้าไปเราต้องกินตัวพรีเข้าไปด้วยเพื่อให้มันไปเป็นอาหารทำให้มันเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น
และจริงไหมครับที่เขาบอกว่านี่คือนวัตกรรมของอนาคตนี่คือโลกยุคหน้าอันนี้คือมาแน่นอน
จริงครับผมมั่นใจ ตลาดของโปรไบโอติกมันเติบโตขึ้นมากเลยนะครับจากปี สองพันสิบแปด สหรัฐอเมริกาครับเขาวิจัยว่ามูลค่าตลาดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐแต่ว่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ มันจะเติบโตขึ้นสูงไปถึง หก พันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ
จาก แปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ
ถูก
สามหมื่น กว่าล้านบาท จะขึ้นเป็น หกพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
ถูกครับ
โอ้โห นี่เติบโตขึ้นสูงมากเลยนะครับ
เทียบเป็นประมาณ เจ็ดจุดห้า เท่าครับ เปรียบเสมือนกับคอลลาเจนในสมัยก่อนเลยครับ เมื่อ สิบห้า ปีเราเคยรู้จักคอลลาเจนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยคอลลาเจนคนก็ยังใช้อยู่ และผมมั่นใจครับว่าตอนนี้โปรไบโอติกคือก้าวแรกเหมือนกับคอลลาเจนใน สิบห้า ปีก่อนเลย
ครับ
และในอนาคตครับโปรไบโอติกจะมาแทนที่คอลลาเจนได้อย่างแน่นอนครับ
และไอกระบวนการโปรไบโอติกพรีไบโอติกเนี่ยครับมันคิดค้นมาได้ยังไงนานหรือยังแล้วก็ก่อนที่จะมีโปรไบโอติกเนี่ยเขาใช้อะไรกันนะครับ
เราย้อนไปนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ได้โปรไบโอติกแล้วนะ คุณก้องรู้ไหมครับว่าได้มาจากไหน
ได้จากคุณแม่
ถูกต้อง
อ่า
นะครับ ได้มาจากคุณแม่ก็คือว่าได้ดื่มจากนมคุณแม่ก็จะมีโปรไบโอติกเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในร่างกายเรา ทีนี้นวัตกรรมก็พัฒนาขึ้นมาใหม่เรื่อยๆครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมนะครับ นมเปรี้ยว โยเกิร์ต ซึ่งในนั้นเนี่ยมีจุลินทรีย์ดี มีแลคโตบาซิลัส นั่นก็คือโปรไบโอติกนี่แหละครับที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้ว
อ๋อจริงๆเราดื่มมันมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันไม่เข้มข้นเท่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือดีแน่นอน
ถูกครับ ถูกต้อง ดีแน่นอน
มาแน่นอน
มาแน่นอน
ครับและทำไมคุณคิมถึงรู้เรื่องนี้ดีจังเลยครับ
ผมเนี่ยผลิตอาหารเสริมให้กับแบรนด์ดังๆในท้องตลาดทั่วฟ้าเมืองไทยเลย แล้วอีกทั้งนะผมยังเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดครับให้กับสินค้าที่ขายทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์อีกด้วยครับ
ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ทั้งหมดเลยนะ สิบสาม ปี
โอ้โหนานมากนะกว่าทศวรรษ
ใช่ กว่าทศวรรษครับ
แต่ต้องดูนะฮะหน้าตายังเด็กขนาดนี้ต้องกินโปรไบโอติกแน่เลย
ใช่ ผมกินโปรไบโอติกจริงครับ กินมาตั้งแต่ประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแล้วครับตั้งแต่ในไทยยังไม่สามารถขึ้นทะเบียน
ครับ
อย.ได้เลย ผมก็สามารถสั่งวัตถุดิบเนี่ยนะครับขึ้นมาทำ test เพื่อทดลองก่อน เพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่าโปรไบโอติกมันมาแน่นอน เพราะในอเมริกาคนเลือกซื้อโปรไบโอติกเป็นอันดับสาม สมมตินะ เราเข้าไปในร้านขายยา คนก็จะเลือกซื้อวิตามินอาหารเสริมทั่วไป แต่คนอเมริกาครับเลือกซื้อโปรไบโอติกเป็นอันดับสาม คือทุกบ้านต้องมีติดไว้เลยครับ
ทุกบ้านต้องมีโปรไบโอติกติดไว้เพื่อสุขภาพที่ดี
ถูกครับ
เหมือนบ้านผมมีไวน์เก็บเอาไว้คล้ายๆกันมาก <laughs> เผื่อนึกภาพไม่ออกนะฮะนี่คือเทรนด์แห่งอนาคตนะฮะโปรไบโอติกโปรไบโอยี่ห้อโปรว่า
อะไรแบบนั้น ถูกต้องครับ
ครับเผื่อนึกภาพไม่ออกมันเป็นกล่องนี้เลยครับกินทั้งกล่องนี้เลยฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ ก็คือข้างในจะมีซองนะครับคุณก้องใจเย็นครับ
<laughs> ครับผม อันนี้ไม่ต้องทานนมเปรี้ยว
ไม่ต้องครับ
เพราะเป็นซองๆนี่แหละครับ
ใช่ครับ
ครับทำไงครับมันเข้าไปทำอะไรกับตัวเราแล้วทานยังไงครับ
ปกติแล้วเราจะเคยกินเป็นนมเปรี้ยวใช่ไหมครับ แต่ข้อเสียคือมันอาจจะมีน้ำตาลเยอะ และที่สำคัญคือเวลาที่มันขนย้ายมาครับ มันอาจจะโดนแสงแดดทำลายแล้ว ดังนั้นโปรไบโอติกที่อยู่ในขวดนั้นน่ะ
ครับผม
มันอาจจะไม่ได้มีมากพอตามที่เขาเคลมโฆษณาไว้ แต่ว่าถ้ามาอยู่ในรูปแบบของการประยุกต์แล้ว มันจะทำให้ มีเชื้อโปรไบโอติกนะครับอยู่เต็มจำนวนเลยซึ่งของเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด หกพัน ล้านตัว
หกพัน ล้านตัว
ถูกครับหกพัน
ครับหนึ่งซองมี
ล้านตัว
หกพัน ล้านตัวหนึ่งซองทานยังไงอะครับ
ง่ายมากเลยฉีกซองนะครับสามารถเทเข้าปากได้ทันทีหลังจากนั้นดื่มน้ำตามอีกหนึ่งแก้วครับจะทำให้โปรไบโอติกทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนในซองเนี่ยเขาเป็นผงแห้งๆใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีน้ำเติมเข้าไปด้วยมันจะทำให้การออกฤทธิ์ของตัวโปรไบโอติกดียิ่งขึ้นครับ
ครับ ง่ายๆเลยมีน้ำก็ได้ไม่มีน้ำก็ได้กระดกเทใส่ปากเลยอ๋อง่ายๆอย่างนี้เลยทานเข้าไปแล้วมันช่วยอะไรกับพวกเราบ้างครับ
ถูกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างแรกเลยนะครับจะช่วยเข้าไปเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายครับช่วยต่อต้านหรือว่ากำจัดพวกเชื้อไวรัสในร่างกายได้ก็คือด้านภูมิคุ้มกันเลยในข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สองครับคือช่วยเรื่องระบบขับถ่ายย่อยอาหารและที่สำคัญนะครับมีงานวิจัยเยอะมากๆที่บอกว่าโปรไบโอติกช่วยแก้ไขเรื่องโรคมะเร็งลำไส้ได้ต่อไปข้อที่สามนะครับช่วยเรื่องการนอนหลับให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยให้การตื่นเช้ามาในทุกๆวันนะครับสดใสแล้วก็สดชื่นมากขึ้นนี่คือประโยชน์สามข้อหลักๆของมันนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับและเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้เลยครับว่าเรามีนมผึ้งที่ทรงคุณค่ามากอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทยเรานี่เองครับ
ครับ
รังผึ้งเนี่ยมีนางพญาแค่หนึ่งตัว นางพญาเนี่ยได้สิทธิพิเศษนะครับที่จะได้กินนมผึ้งแค่ตัวตัวเดียวเท่านั้น เพราะจะทำให้เขาสามารถปกป้องดูแลรังได้ แล้วก็มีอายุขัยยืนยาวมากกว่าผึ้งทั่วไปครับ
อ๋อนี่คืออาหารของนางพญาอยู่ในโพว่าด้วย
ใช่ครับ
ทราบว่ามาจากเชียงใหม่เหรอครับ
มาจากเชียงใหม่ใช่ครับ เราได้พูดคุยกับเกษตรกรหาแนวทางว่าทำยังไงดีที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับนมผึ้งทางโพรว่าเองนะครับมีความรู้ในด้านนี้อยู่แล้ว เข้าหาเกษตรกรครับเพื่อให้ความรู้ให้แนวคิดว่าทำยังไงดีนมผึ้งที่มันออกมาในทุกๆวันเนี่ยนะครับมันจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ด้วยได้คุณก้องรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วนมผึ้งเนี่ยไทยส่งออกเยอะมากเลยนะครับและตลาดหลักๆเลยก็คือประเทศญี่ปุ่นและญี่ปุ่นก็บริโภคนมผึ้งเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วย
ครับ
ผมก็เลยอยากจะช่วยเกษตรกรตรงนี้ครับว่าถ้าเราทำสินค้ามันจะต้องไม่ใช่แค่ตัวเรารอดคนเดียว คนที่บริโภคสินค้าเราต้องมีสุขภาพดี และเขาต้องได้ช่วยเหลือเกษตรกร อีกทั้งเขายังช่วยเหลือประเทศชาติด้วยครับ
อ๋อนี่คือว่านมผึ้งจากเชียงใหม่ของเรานี่จะไปทั่วโลกแน่นอน
ไปทั่วโลกแน่นอนครับ
วิฉีกง่ายเทใส่ปากนี่เลยเหรอ
ใช่ครับเทใส่ปากได้เลยนะครับ
ต้องค่อยๆเทเนาะ
ใช่ครับเทลงที่ลิ้นนะครับ
เทลงที่ลิ้นนะฮะ
ใช่ครับ
อืม กินง่ายนะรสชาติอะไรไม่รู้เปรี้ยวๆ
<laughs>
แต่อร่อยสดชื่นแล้วก็ไม่ต้องผสมน้ำกินได้เลย
ครับกินได้เลยนะครับ
การจะใช้นวัตกรรมแบบนี้นี่ยากกว่าเวลาที่ต้องผสมน้ำอะไรไหมครับ
ยากมากนะครับกับนวัตกรรมนี้โรงงานที่เราเลือกใช้ผลิตนะครับจะไม่ใช่แค่มาตรฐานอาหารเสริมทั่วไปแล้วจะต้องใช้ห้องคลีนรูมนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับการผลิตยาดังนั้นมาตรฐานคุณภาพจะสูงมากกว่าผลิตอาหารเสริมทั่วๆไปอย่างมากครับ
หกร้ ร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
มี สิบ ซอง
ครับ
ครับทานวันละหนึ่งซอง หนึ่ง เดือนทาน สาม กล่องเท่านั้นเองครับและเป็นโอกาสอันดีฮะสำหรับพวกเราทุกๆคนนะฮะถ้ารู้สึกว่านี่คือธุรกิจแห่งอนาคตแล้วยังไงตลาดเติบโตขึ้นแน่นอนเราสามารถมาทำธุรกิจร่วมกับคุณคิมได้อย่างไรครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดรับคนที่มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายเดียวกันครับคืออยากจะเติบโตในธุรกิจไม่ว่าคุณจะมีงานอยู่แล้ว
ครับ
หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราได้ เป็นตัวแทนจำหน่ายกับเราง่ายนิดเดียวครับคุณก้อง เราไม่ใช่ว่าแค่ขายสินค้าแล้วก็จบไป ผมเข้าใจกับตัวแทนจำหน่ายดีครับ เวลาที่เขาขายไปแล้วเนี่ยเขาเกิดปัญหาอะไรบ้าง เพราะผมก็เติบโตจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายขายสินค้าอื่นๆมาก่อน ผมเลยทราบดีว่าจริง ๆ แล้วตัวแทนจำหน่ายเขาต้องการอะไรบ้าง
คุณคิมอยู่ในธุรกิจนี้มากว่า สิบ กว่าปี เป็นมาหมดทั้งกระบวนการ
ใช่ครับ
ทั้งตัวแทนเจ้าของโรงงาน คนทำ branding agency ค้นพบอะไรครับว่าอันเนี้ยจะมีระบบที่เหมาะสมสำหรับพวกเราที่จะมาเป็นตัวแทนของโพว่าครับ
อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเป็นตัวแทนจำหน่ายมาเลยนะครับ ไม่มีความรู้ เรามีคนสอนให้ มีคน train ให้ตั้งแต่ก้าวแรกเลยว่า คุณจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เพื่อให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างจริง ๆ ส่วนที่สองครับ ถ้าสมมติว่าคุณเก่งมีประสบการณ์มากอยู่แล้ว เราก็พร้อมที่จะผลักดันคุณครับทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นครับ
ถ้าผมอยากจะมาขายโพว่าเนี่ยผมอาจจะมีรายได้เดือนละเท่าไหร่
ก็ประมาณหลักแสนบาทได้
หลักแสนบาทนี่เป็นไปได้
นะครับ หลักแสนบาทเป็นไปได้แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ตอนต้นเลยว่า ตอนนี้คือช่วงที่เติบโตของโปรไบโอติกครับ เพราะในตอนนี้ถ้าเราขึ้นรถไฟขบวนนี้ก่อน เราก็เดินทางไปสู่ความสำเร็จเรื่อยๆ เพราะตอนนี้รถไฟมันเพิ่งจะออก
ครับ
กว่าจะไปถึงปลายทางเนี่ยอีกยาวไกล นี่คือโอกาสของทุกๆ คนครับที่จะมาร่วมธุรกิจกับเรา มีระบบช่วยฝากส่งสินค้าให้กับคุณก้องได้ด้วยนะ
ก็คือ fulfillment
Fulfillment ให้
อ๋อ
ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา สมมติตอนนี้คุณก้องอยู่ทะเลก็สามารถกดพิมพ์นะครับส่งสินค้าให้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งแพ็คเอง เสียเวลาหรือว่าเหนื่อยเองครับ Apple Cider คือผลิตภัณฑ์นะครับที่ทางโปรว่าได้คิดค้นขึ้นแล้วว่า ถ้าทานร่วมกันจะเห็นผลเรื่องลำไส้สุขภาพการขับถ่ายได้ดีที่สุดเป็นสูตรลิขสิทธิ์เฉพาะโปรว่าเท่านั้นครับ เจ้าแรกและเจ้าเดียวของโลก
เจ้าแรกและเจ้าเดียวของโลกโหอันนี้นี่คืออนาคตนี่โพว่ามีโอกาสนี่ไปขายกลับที่อเมริกาเลยไหมครับ
ครับ แน่นอนครับ ผมไม่ได้มองแค่ตลาดในประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับ
การทำธุรกิจแบบนี้นะครับ เราจะเห็นหลาย ๆ แบรนด์ได้เลยว่า แต่ละคนก็ชูจุดเด่นต่างกันหมดเลย แต่แบรนด์ของเราคือจะมองก้าวไกลคือเราจะต้อง think global ครับ คือขายในตลาดอันดับโลกให้ได้เท่านั้นครับ สินค้าไทยต้องเป็นที่ยอมรับอันดับโลกให้ได้
แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
แน่นอนครับ เชื่อมือผม ผมทำมาแล้วมากกว่า สิบสาม ปี
คุณคิมครับใครบ้างครับที่เหมาะที่จะมาร่วมรถไฟขบวนนี้กับโพว่าครับ
ทุกคนที่มีความฝันครับ
ครับ
ทุกคนที่อยากมีรายได้เป็นของตัวเอง ไม่อยากถูกกดดันจากงานที่ทำอยู่ ไม่อยากมีภาระเยอะๆ จากธุรกิจส่วนตัว ทุกคนสามารถร่วมรถไฟขบวนเดียวกันกับโพรบ้าได้อย่างแน่นอนครับ
ครับเริ่มต้นง่ายๆเหมาะนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมีธุรกิจของตัวเองหรือถ้ามีความชำนาญอยู่แล้วก็เข้ามาพูดคุยได้สามารถติดต่อคุณคิม และแบรนด์โพว่าได้ที่ใดบ้างครับ
สามารถติดต่อ โพรวานะครับได้ที่ ไลน์ แอท โพรวา เมื่อไหร่นะครับที่คุณติดต่อเข้ามาแล้ว เราจะมีส่งแบบฟอร์มให้คุณกรอกก่อนครับเราจะคัดกรองก่อนว่าคุณตั้งใจทำไปกับเราจริงๆไหม
ครับ
เมื่อเราได้คำตอบนั้นแล้ว เราจะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อหาคุณทันทีครับ
ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ สุดท้ายผมเชื่อว่าหลายคนสนใจแล้วล่ะครับ อยากจะร่วมเดินทางกับโพว่าฝากไปยังหน่อยฮะ รถไฟแห่งอนาคต เพราะต่อไปนี้จำคำนี้ให้ดีเลย โปรไบโอติกคือสินค้าแห่งอนาคตแน่นอน
ใครที่กำลังได้ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ คุณเลือกไม่ผิดครับ ที่คุณอยากจะก้าวตัดสินใจมาร่วมกับเรา เพราะผมไม่ได้ทำแค่คนเดียวครับ ผมยังมีทีมงานที่มากประสบการณ์ ที่จะช่วยเหลือคุณให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น โอกาสมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่โอกาสที่ดีที่สุดที่จะนำพาชีวิตคุณให้ก้าวผ่านวิกฤตในตอนนี้ และประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ นั่นคือรถไฟขบวนที่ชื่อว่าโพรวา โพรวาไม่ใช่แค่ธุรกิจของผมนะครับ แต่มันคือธุรกิจของคุณทุกคนครับ
นี่คือหน้าที่ของผมนะฮะ ถ้ามีอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ อะไรที่เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเรา ให้เราสามารถมีธุรกิจที่สอง กิจการที่สาม ให้มีรายได้เพิ่ม และนี่ก็คือรถไฟที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองที่สุดนะฮะ รถไฟขบวนนี้ที่มีโปรไบโอติกที่มีชื่อว่าโพว่านะฮะ ถ้าสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณคิมมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ